ทำจากสีขาวเนี่ยให้ออกเป็นสีน้ำเงินแล้วทำกันยังไง สวัสดีครับอาจารย์ผู้รับชมทางบ้านเนี่ยมีความสงสัยว่าพลอยที่เราไปเพิ่มมูลค่าภาษาไทยก็เรียกหุ้มพลอยมันมีขั้นตอนวิธีการยังไงทำให้พลอยที่ไม่สวยทำให้มันสวยขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วทำกันยังไงอาจารย์ช่วยชี้แจงให้ทางบ้านทราบนิดนึงครับ
โอเค พลอยที่สีขาวนะฮะพลอยที่สีขาวโดยเฉพาะที่เป็นเนื้อ sapphire สีขาวแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ใน crucible ก็ใช้ไทเทเนียมใส่เข้าไป แล้วก็เผา พอโดนความร้อนก็เกิดการขยายตัวไทเทเนียมเนี่ยเป็นสีไพลินอยู่แล้ว มันก็เข้าไปแทรกภาษาอังกฤษใช้คำว่า diffusion ก็คือเอาสีเข้าไปในพลอย สีก็เป็นสีพลอยธรรมชาติ เนื้อพลอยก็เป็นพลอยธรรมชาติ อันนี้สังคมโลกยอมรับ โดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยเขาชอบมาก เพราะพลอยธรรมชาติเนี่ยยากที่จะเอาเป็นพันเม็ดแล้วให้เหมือนกัน และต่างชาติหลายหลายประเทศนี้บอกว่าเอา refuse ดีกว่า เพราะมันสวยกว่า สีค่อนข้างจะเสมอกัน มันสามารถ control สีได้
จากสีขาวเนี่ยทำให้เป็นสีนี้เนี่ยก็คือการ refuse ใส่ไทเทเนียมเข้าไปโดยอุณหภูมิเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ประมาณ1,500 1,600 องศาเซลเซียสองศาเซลเซียส
นะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับทำจากสีขาวเนี่ยให้ออกเป็นสีน้ำเงินธรรมชาติสีก็สีธรรมชาติเนี่ยคือการเพิ่มมูลค่าถ้าเป็นสีขาวแล้วก็ดูแล้วจะไม่ค่อยสวยเราก็เพิ่มมูลค่าโดยการ refuse เข้าไปโดยใช้ความร้อนใช้ในเตาหลอมเนี่ยใช้ประมาณ1,000 กว่าองศา
ที่ข้อดีของการทำ refuse ก็คือมันสามารถที่จะบังคับสีได้ เราจะใส่มากใส่น้อยเราบังคับสีให้ใกล้เคียงกันได้ ในธรรมชาติเนี่ยเราจะหาพลอยสมมติจะมาทำสร้อยข้อมือสักเส้นหนึ่งไซส์2-3 กะรัตเนี่ยจะต้องคัดทุกเม็ดให้เหมือนกันนั้นโอ้โหยากมาก แต่ว่า refuse เนี่ยถ้าเผาเก่งนี้สามารถบังคับสีได้เลย
ความต่างของด้านราคาของธรรมชาติกับของที่เรา refuse ขึ้นมาเนี่ยราคาจะต่างไง
สมมติ1 กะรัตแล้วกัน
1 กะรัต
1 กะรัตถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยกะรัตหนึ่งก็หมื่น up ถ้า refuse
Wow.
3-4 พันบาท 10%
ราคาถูกเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณน้อยแต่อยากได้ของสวยเราก็จะมีแบบให้
เนื้อก็เป็นเนื้อแท้นะฮะพลอยก็เป็นพลอยธรรมชาติเนื้อแท้ แล้วสีที่ใส่ก็เป็นสีของไพลินนั่นเอง
นี่คือความสามารถของมนุษย์โดยเฉพาะคนไทยเป็นคนชาติแรกที่ทำแบบนี้ขึ้นมาเอาพลอยมาทำเพิ่มมูลค่าโดยเลียนแบบธรรมชาติเราสร้างเตาหลอมมา
นะ อยู่ที่นาฬิกาเลย เป็น โลกก็คือเตาหลอมใบหยก
เราก็จำลองตรงนั้นขึ้นมาทำเพื่อกันเลยได้ถือว่าเป็นความสามารถของคนไทยนะครับเป็นชาติแรกที่ทำแบบนี้